Oh,

Oh, <laughs> थाला कर्वे시र दरा मकल� resolुर म्हारीश ऴयां पण्रास इलसे आपां Background

Jangan lupa SUBSCRIBE,

Why should It hurt you That you are under the shackles of hate These bones of the S mango The mankind has no paha i'm God, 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 God. Thank uh -huh. Om Ulaan sama ราริเรณพุตธังเป็นกลางกตะวักโกเทศ ম্যে য়ান নিকে সারিয়া วัตถะวาเยนะนัมทา i

Yeah. นามิตาวาคุนกตัญญูศรัทธาปวัตุเตชยามังคลานิสัพพิโกเะชยามังกัลานาคาถาโยวาจตโนนิพพิเตสระเตมานติิทธวาเลเมกวิปทาเิจุปานทวานิโคกาสุกาฏิกรรมาย สัพพัญโญมหังตนุธิโกนาโถอิติยาสะปะปะณีตังโพริตวาปาริเทศะอะปัตโตโสอิทพุทธังปัง Terima kasih atas power yeah. ใจเช่อกันและกันเลยสัมเพสัตาพัที่เป็นเพื่อทรเจิกาย่กันขังอดกันเสพโชอาตานปราชอให้ทาทั้งหลายตรงมีความสุขเกิสามัคคีเราได้ที่เียป้เที่มีความทุกข์ขอให้ความจากทุกข์เ ความสูแล้วขอให้ได้รับความสูงยิ่ยิขึ้นไปดีทังโนยาปนวโตกิตาบนโยากโยสาุสาุสา